พิสูจน์การช่วยลดเลือนริ้วรอย
สวัสดีครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้น้องการ์ตูนมาทำอะไรครับ
นี่ดูของรางวัลเพียบเลย
ไหน
นี่ไงเห็นไหมดูตรงพื้น ลองดูตรงพื้นดิครับ ดูดิรางวัล
ดูโชว์โชว์โชว์สบู่ก่อนเร็ว
อ่ะสบู่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เหรอใช่ไหมอ่ะได้แล้ว อ่ะ อ่ะสบู่ อ่ะ
เออโชว์เลยโชว์ ยังไม่มีคนเข้ามาดูน้องการ์ตูนเลย
อ่า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาดิ
ขายสบู่ครับ
เอาเลยครับ
คุณคิดว่าคุณโตมอนจะมา
เอาอะไรดี
เล่นโยคะรอ
อือ
คุณพูดอะไร
อะไรดี
ไม่คิดอะไรแบบที่คุณพูดมาสักหน่อย
อ่าดูจะเอาอะไรดีเนี่ย
วันนี้มาทำอะไรล่ะมาขายอะไร
มาดีนะ อาดูจะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปเร็ว
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วนี่คุณโตมอเขาไม่ได้กลับมาด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
เป็นห่วง
กดไลค์กดแชร์น้องการ์ตูนด้วยนะครับ
นั่นก็จะได้สัก ตักไข่ไหม
คุณก็พูดอะไรของคุณก็ไม่รู้อะ
ขายเลยครับขายเลย
ได้ได้ได้ ผมขอตักไข่นะ
ฮะ
ตักไข่กันนะ
ชุด
ไม่ได้ตัดไข่ตัดตัดอะไร
เอาตักไข่เนี่ยไข่
คนออกไปดู
ฉันรู้นะคะ
การ์ตูนเลย
ตักไข่ตักไข่
คุณต้องการอะไร
ผมขอตักไข่กันเฮ้ยรางวัลเท่าไหร่ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจะขอให้กิ่งแก้วมาเป็นพวกเพื่อกำจัดฉันออกไป
พ่อเดินดิ ลงลง
แต่ฉัน
ลงลงลง
ไม่ใช่คนที่คุณจะต้องระวังหรอกนะคะ
รู้รู้รู้ พ่อมันเป็นแบบเนี้ยพ่อ
หืม
มันเป็นแบบเนี้ย
ยังไง
เนี่ยเขาทำแบบเนี้ยถ้าตัวเนี้ยไปมันมันจะเป็นอย่างนี้
ฉันไม่ได้มโน กิ่งแก้วมาขอให้ฉันเป็น
มันเป็นยังไง
เนี่ยพ่อดูนะเนี่ย
พวก เพื่อกำจัดคุณ
จะใส่ไปอ่ะมันเป็นแบบนี้ เนี่ยพ่อ
อืม
พ่อไม่มันลงไปดีได้
ได้เลย
เหรอ อ๋อพ่อพ่อพ่อเอาไปไฟล์มาชัดแบบให้ให้ลงน้องเข้าตู้กับพ่อใช่ไหมเหรอ
เราควรจะร่วมมือกัน
อันนี้อันนี้ตัวอันนี้ตัวเราตักไข่ให้ดูนะ
ตัวไปอื่นออกไปให้หมด
พ่อพ่อครับดูตักเองเพราะว่ามีไม่มีลูกค้าเลย
สุดท้าย เหลือแค่เราสองคนค่อยว่ากัน
หืม
ไม่มีลูกค้าตัวตักเอง
ไว้ใจเธอได้เหรอ
ตักเองนะ
ไม่ได้
โอเคพ่อได้แล้วพ่อ
ก็เหมือนที่ฉัน ไว้ใจเธอไม่ได้นั่นแหละ
พ่อ อืมเอาละรางวัลเท่าไหร่
แต่ฉันจะลอง
เฮ้ย สิบหก พ่อ
หืม
สิบหก
หยาด
สิบหกเหรอ
ตั้งท้อง
อืม พ่อ พ่อเดี๋ยว
ตั้งท้องกับนายบัตรมาได้สองอาทิตย์แล้ว
พ่อ สิบหกได้ดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ดูตะข่ายได้ดูดิได้นี่เลยเนี่ย
ฉันเอาข้อมูลนี้มาบอกคุณ
นะ
เพื่อเป็นการแสดงมิตรภาพ
ดูดิ เรียกว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแก้วอะไรไม่รู้
จะเอายังไง
เราใส่แก้วกินน้ำโกโก้มั้ง
ก็เลือกต่อเองละกัน
อืม
จะเอาหรือไม่เอา ก็แล้วแต่
อันนี้ มาดูตะไคร่กัน มาว่าจะได้ไหมใช้มือหยุดกัน โอเค มาดูตะไคร่กัน อะไร โอ้สิบเอ็ดอีกแล้วพ่อ
ใช่ค่ะคุณแม่
พ่อ
หืม
หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะต้องทำยังไง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอ
เออ พ่อพ่อชี้ให้ตูก่อนได้ได้เท่าไหร่
นางโสพิษ
มา
ได้เท่าไหร่
นางกิ่งแก้วดีคะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เนี่ยพ่อดู มาเท่ากัน
พูดชื่อมันเยอะเกินไปแล้วนะคะ
อืม
มันชื่อหยาดฟ้า
เขียนดูเลย
ฉันรู้แล้ว
ขายของก่อนดิขายของก่อนเร็วนี่
เอ้าคิดเพื่อให้พ่อค้าตักไข่
ไม่ให้พ่อค้าตัดไข่
เอาไป
ให้พ่อค้าขายของก่อน
จากที่นางโสพิษมัน
โอเค นั่งรอก่อน
ข้อมูลมานะคะ
โอ้ ให้พ่อค้าดูโทรศัพท์ก่อนนั่งรอค้า
นี่พ่อค้ายังเพิ่งดูโทรศัพท์ไม่ได้
แม่เขาไปเสียบแทงไง
ก็มีโทรศัพท์ไง ก็เด้งโว้ยนอนเนี่ย
มั่วหรือเปล่าคะคุณแม่ เขาไม่ใช่ว่ามันจะมาหลอกหยาดให้หยาดหน้าแตก
อะโต
ก็นั่นน่ะสิมันใจได้ที่ไหนคนบ้านเนี่ย ลูก
อยากอุ้ย
นางโสพิษมันไปเอาเรื่อง
สวัสดีครับ
นี่ก็เรื่องหนึ่งนะแล้วมันมาบอกเราทำไมก็อีกเรื่องหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
แกนี่ก็จริงเลย
อย่าให้ลูกค้ารอนาน
ให้ได้
โอเค
ท้องจริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาใครกินน้ำก่อนนะมีน้ำ นี่ อ๋อ
เดี๋ยวลูกค้าจะหลับ
ไม่ใช่เทสนะ
เอาน้องการ์ตูนขายก่อนดิขายก่อนเร็ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ไหนไหน
เอาคำยังคนหนึ่งแล้ว ตาใครเรียกครับเอาเลยครับเอาเดี๋ยวพ่อค้าหยิบให้ เอา
เอาอะไรเอาสบู่เนี่ยสบู่เนี่ยสบู่อยู่ไหนสบู่
นี่
ไหนไหนเอามาดูหน่อยเร็ว
เน่ ถ่ายไหม
ไหน มองเห็นแต่มืออ่ะ
โอ้โหก็ยืนในเนี่ยไม่อยู่สูงน่ะ
อ๋อนี่นะครับสบู่ราเบนนะครับ
มันท้องจริงๆน่าสงสัยนะ
เฮ้ยหิว
ท้องแน่นอนต้องไปถามคุณแม่ก่อน
ขอบคุณมากครับ
สบู่เนี่ย เอาขอบคุณมากใช่ไหม
ไม่มีใครเข้ามาดูเลย
อืมปิดร้านนะ
จะปิดร้านอย่างเดียวเลย
อ่ะมาปิดร้านแล้วอ่ะพ่อค้าตักไข่ก่อนอ่าได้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 อ่าได้ละอ่าได้ละ โอเค อ่าได้ละอ่าได้ละ เอาลืม ให้พ่อค้าต่อ
มาขายสบู่แล้วเล่นเล่นของเล่นแล้ว
ไม่ใช่ให้ครูของเล่น
หืม
ตัวของเล่น
จะปิดร้านแล้ว
พอทำไมทำไม่ได้อ่ะ พังเหรอ
ไหนไหนเราขายสบู่ก่อนดิ
โอเค ดูขอเล่นก่อนว่าขายเล่น
โหใครก็จะมาดูการเล่นเนี่ย
เอาก็ก็เล่นของเล่นนะเอามากาบาได้อ่ะ ลูกพ่ออยู่ข้างบนสิ
ฉันรู้ว่าที่ผ่านมา
อ่ะจบละครจบละครแล้วป่ะ
บ้านก็ไม่อยากกลับ
เออ อืมน่าสดชื่น ก็ข้าวกินนะนี่ตู้เย็น อ่ะ
แต่รอก่อน
ไปนอนห้องอื่นไหม
หาขาเดียว อ้าวไอ้นี่เอเซโอ ไอ้นี่
สามสิบบาทเท่านั้นครับ
สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห
สบายใจของ
เอ้ยเอ้ยราคาสามสิบบาทเท่านี้ใช่ไหมครับ อัน เออ มันอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้าหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนใจสั่งซื้อสบู่ราเบนไหมครับ
สั่งไหมนะครับฮะ โอ้พ่อพ่อ พ่อเอานี่เหลืออันนี้เนี่ย
กดไลค์กดไลค์
นี่เหรอ
กดไลค์กดแชร์
เอาไหม เอา โอเค โอ้ย แตกแล้ว
ไหนไหนไม่โชว์สบู่เลย
เอ้า สบู่หายไปไหน เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ไม่ใช่พ่อใส่จานเลย เดี๋ยวพ่อพ่อค้าใส่จานกันนะ นี่เห็นไหม พ่อค้าใส่จานแล้วนี่
อืม สวยงามมาก
ใช่ แล้วทำไมพ่อไม่เอาสีขาวๆคือมันคือสบู่ราเบนกัน
ใช่เหมือนกัน
อ่ะ และอีกอันนึงหายไปไหนป่ะ
หืม
ไอ้หนึ่ง พ่อตู้อย่าเอาอีกอันเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาไง
เหรอ ให้ให้พ่อให้พ่อซื้อมาเยอะๆใช่ไหมได้ถ่ายคลิป
ได้ครับ
อืม เฮ้ยตุนไปหาไปตุนไปไหนมา
ไปเที่ยวมา
อ่ะ อ๋อที่ที่เราไปตัดป้าตัดใครพ่อยาย
อืม
ย่าเอ้ยยาย
ไปกับย่า
ย่าก็อะไรน้องชัยวาใช่ไหมตัดตูเลย
อืม
โตเล็กตังเนี่ยตูนี่ ขาจ้าขาจ้า ร้อน ก็ เอามาคว่ำ แม่ ก็เหตุครับก็เหตุครับ มาคว่ำ มาคว่ำ โอ้ยกินหมอกวย อ๋ออันนี้ให้ให้ตูเล่นก็ขายใช่ไหม ขายจ้าขายจ้าขายจ้า อันนี้อันนี้ให้หมามาเลี้ยงหรือให้ให้หมูตีมา
หืม
ขายกว่าขายจ้า ใส่จ้าเลยก็ได้ขายดีๆขายขายฮะ
ขายดี ขายครับขาย
ขายครับ
เบลล่ามั่นใจถ้ามี บี ไนน์ Anti Bacteria
ขายครับขายครับ
ชำระล้างแบคทีเรีย
ขายครับขายครับแถมหมาให้ด้วยครับ
หอมผ่อนคลายของลาเวนเดอร์
แถมหมาเอาไปเลี้ยงด้วยนะครับ
ปกป้องผิวให้สะอาดสดชื่น ก่อนจะกิน
พ่อแถมหมามาเลี้ยงด้วย
อืม
หมาหมานอนรอเลยแต่มันไม่มีฐานนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่มีใครเข้ามาดูน้องการ์ตูนเลย
อืม ใส่ใส่เล่นของเล่นเยอะ
<laughs>
ไม่ไม่มี
น้องการ์ตูน น้องการ์ตูนขายของไม่เป็น
น้องตูกลัว น้องการ์ตูนงัวเล่น ดูก็ใส่ไหมอ่ะ
ฮะ
ดูก็ใส่ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ดูก็ใส่ไหมอ่ะ
ไม่ขายเลยไม่ขายของเลยมัวแต่เล่นอยู่
ก็ที่บ้านตูมันมีของเล่นตูก็เล่นนะไม่มันไม่ขายข้างนอกล่ะ
เอา ขายตรงนี้แหละ
มันมีแบบว่าเทคนิคช่วยเสริมในเรื่องของความรักไหมคะ
ขายตรงนี้ก็ได้
มีบ้านไหนไหมคะอาจารย์คะที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องปรับ
เอ้ยยังส่งเอาอย่าง
น้อง
อะไรเลย
ฉัน
การ์ตูน
แต่ว่าแบบ
ส่งไป
น้องการ์ตูน Channel
อยู่ปุ๊บเฮงปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
น้องการ์ตูน Channel ไม่ขายอะไรเลย
เดี๋ยวนะ
หืม
ส่ง
หืม
เอาเอาอย่างส่งไป
ฮ่าฮ่า
ส่งกลับคืนมา
ใครอะ
ใครมันส่งให้ใครมา
ไม่รู้คนเดียวสองคน
ป่าหิมพานต์
มามัน ไม่เห็น เฮ้ยมัวแต่เล่นเนี่ย
หายเข้าไปนู่นเข้าไปนู่น
อะไร โอ้โห
สามทุ่มแล้วไม่ได้ไปเลย
เจ้าไม่อาจ พิภพหิมพานต์
เดี๋ยวจบคลิปก่อน นั่งลงนั่งลงสวัสดี บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องการ์ตูนด้วยนะครับ
คอลลาเจนไฟเบอร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยอ่ะ ใหม่และจะซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง